ความหวังอยู่ที่เจ้าเอ้ยมึงไม่จักคนเบิ่งนี่
เอาศูนย์
ศูนย์เอามาแล้ว
เอาศูนย์มาแล้วเลข2ตัวเดียวสุดท้ายบาทนี่เจ้าวะ เสียเอา พุทโธ
กราบไหว้พระลินผู้ให้ทำเรื่องมาลัยดาวเรืองจะนำมาแก้บน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 ครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ ภายในวัดครับทุกคนที่นับถือหลวงปู่องค์ดำและก็พระอาจารย์ลินสุจิตโตครับ ที่ทุกคนเห็นนี่ก็เป็นบรรยากาศที่คึกคืนมากครับ คนเยอะมากครับทุกคน มากกว่าทุกเมื่อหลายกว่าทุกวันครับทุกคน นะครับ จากเบิ่งบรรยากาศนี่ก็จะเป็น เนี่ยทางคุณ นั่งถ่าแล้วก็ข้างในอีกครับทุกคนเห็นบ่ครับ มือสั่น <laughs> มือสั่นครับเพราะว่าเพิ่งจอดรถครับขี่มอไซค์มาเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับทุกคน
สารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิ มังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉา มิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วาเมสุเมสาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พร้อมที่จะเป็นเศรษฐีหรือยัง เฮงไหม รวยไหม ไม่รวยไม่ยอมนะโยม
สนธยากาฬสินธุ์เป็นนักร้องดังตั้งแต่สมัยรุ่นเก่า
ชีวิตลูกพังสิ้นหวังดังนกบินร่อน หากแรเข้ามา จากจรให้เราอาวรณ์ห่วงหา ถูกสาวแก่ร้ายทิ้งไปแล้วไม่กลับมา หอบเอาความหวังมาพึ่งยา และปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา หอบน้ำตาพาใจช้ำมาหาปู่องค์ดำเอาความช้ำมาเว้ายา ลูกชายยา เถือคนหักหนีป่า ให้ปู่ย่าซอยเอินดึงใจเจ้า ให้ตาวมา ปูเอ๋ยปู ยาเอ๋ยยา บุญพลาให้สุขอยู่ผู้สาวเก่าขึ้นมา วอนผู้ดำแสนสิริจันทา พร้อมแม่ยามณีจันทร์ ยอบายสี มาบน ไว้ ลูกคือเขาทิมได้ชิมแต่ความคืนคมหอบใจสมๆตามหาที่พึ่งทางใจ แฟนคนนี้หรือเขานั้นไม่มีใจ ลูกจึงได้ มาขอพึ่งบารมี ยกผ่านบายสีมาที่นี่วัดป่าดอนบ้านเทือนผู้สาวลืมเลือนหักกันมาโดนจากไปหลายเดือนหวังพึ่งปู่ย่าเฝ้ามาหายันหักลอยเลือนดึงจิตย้ำเตือนให้ผู้สาวคนเก่า คืนมา ไปใสคือบ่ดนปานนี้ไปใสคือบ่ดนปานนี้ไปมิดไปมีให้ค่อยขาลองลองคนหัวใจมองได้คืนน้ำแต่เจ้า แต่เจ้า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 ป่า บ่ตามา วอนเจ้าพ่อองค์ดำแสนสิริจันทราพร้อมเมยามณีจันทร์คู่ขวัญดังว่า เจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าป่าให้ลูกสมปรารถนาจะมาวัดป่าดอนบ้านเทือนให้ลูกสมหวังให้คนลือกระเดือง กราบไหว้พระลินผู้ให้ทำลือเรื่องมาลัยดาวเรืองจะนำมาแก้ บน บนยาละก็ยาเอาไว้ บนโกละก็โกเอาไว้ผู้สาวนี้ไก่ให้โง่คงกับตาวคนถือป่ามันเจ็บปวดเจ้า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 เต่าลาให้ไว้มาองค์ดำแสนสิริจันทราแม่ยามานิจันลูกนั้นนนมา ขอความ เมตตาลูกขอ ไว้ วอนเจ้าพ่อองค์ดำแสนสิริจันทราพร้อมเมยามณีจันทร์คู่ขวัญดังว่า เจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าป่าให้โลกสมปรารถนาจะมาวัดป่าดอนบ้านเทือนให้โลกสมหวังให้คนลือกระเดือง กราบไหว้พระลินผู้ให้ทำลือเรื่องมาลัยดาวเรืองจะนำมาแก้ บน บนยาละก็ยาเอาไว้ บนโกละก็โกเอาไว้ผู้สาวนี้ไก่ให้โง่คงกับตาวคนถือป่ามันเจ็บปวดเจ้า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 เต่าลาให้ไว้มาองค์ดำแสนสิริจันทราแม่ยามานิจันลูกนั้นนนมา ขอความ เมตตาลูกขอ ไว้
ไปนู่น
เอาไปล้วงข้างล่าง
ลงข้างล่างเดี๋ยวโดนพระถ่ายคลิปเอาอีกแล้วเป็นข่าวแล้ว
แม่ครับ ขายที่ใช่ไหมอาจารย์กราบลาแล้วนะครับ
อืม
ขยับพื้นที่หน่อยเดี๋ยวพระอาจารย์หันจะโดนพระอาจารย์
ได้อะไรอ่ะ
รถเยอะนะ
ได้ตัวอะไร ฮะ ดูตาดีนะตาดูดีนะ ตาได้ไม่ได้ได้เสียนะ หนึ่งเนาะ หนึ่งหนึ่งมาแล้วอ้าวถ้าเป็นสี่นะ
ไม่ดูสิ
หนึ่งนะ
ถ้ามันเป็น120เนี่ย
อุ้ยลูกปิงปองว่ะ
ตกใจ
ลูกปิงปองอ่ะ เขาไม่ทำอะไรอ่ะลูกปิงปองอ่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะโยมนะขอให้ฟังนะ อันนี้ความหวังอยู่ที่เจ้าเอ้ยมึงไม่จับคนเบิ้งนี่
เอาศูนย์
ศูนย์เอามาแล้ว
เอาศูนย์มาแล้วเลข2ตัวเดียวสุดท้ายบาทนี่เจ้าวะ เสียเอา พุทโธ เลข ไอ้ยาพลาดไปแต้มเดียวเท่านั้น นะ เลขหนึ่ง
เนี่ยนั่นน่ะ
สาธุ ไหนโยมดวงดีลองซิ
ดวงดีสิ
ดวงดีนะเนี่ยไม่ใช่ดวงปังหรือไม่ใช่ดวงเฮงนะ
เคยมาจะได้ 30,000 อันนี้จะได้ 300,000
เอาคนที่เคยปังเนี่ยคนที่ดวงดีเนี่ยโยมจบเลยเขาจะได้ปังกับโยมบ้าง ชื่อก็ยังดวงดีแล้วอะไร สี่เอาสี่มาแล้วอย่าบอกว่าเป็นหนึ่ง เอาจบขึ้นมา อธิษฐานจิตดีๆนะเป็นอะไรอ่ะ สองเอาสี่สอง
ออกไปแล้ว
ไปออกไปแล้ว มาช้าเกิน เอา อะไรอ่ะ หนึ่งจริงด้วยอ่ะ ไม่งั้นก็โยมสลับเอาเด้อสามตัวนี่แหละไม่รู้ว่าใครเป็นใครถ้าได้ก็อย่าลืมโยมดวงดีนะ สาธุ
ครับทุกคนตอนนี้ก็คน ญาติโยมก็ได้ทยอยมากันเยอะมากครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกสักครั้งนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศต่อกันอีกเลยครับ
อันนี้ของใครเนี่ยรวยของใครเนี่ย อันนี้ชื่ออะไร ไม่มีชื่อ มาผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
มานี่มึงดูเจ้าเจิมดนล่อดนแล้วได้ผู้ใหญ่บ้านล่อตั้งแต่พูดตีหา สาธุผู้ใหญ่บ้านวะเนี่ย ตัว เห็นบ่มาขอผู้ใหญ่บ้านเมื่อเช้าเนี่ย100 คนเนาะ มายกขึ้นมา เดี๋ยวระวังล้นทับตีนพระเด้อ บ่ยอมเด้
บ้านโนนศิลา ได้ผู้ใหญ่บ้านใหม่มาครับได้ไหนอ๋อ มาขอพรจากอาจารย์ ครับ โนนศิลาในหมู่ไหนนะครับนี่ ครับผม หมู่ไหนครับ หมู่ 6
ปังๆเด้อสาธุโอ้ยมีความสุขขนาด มาขอพรให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน มาแก้บนทั้งเบาบ้าน สุดเจ้าอย่าไปบนไว้เด้อ คิดได้ไงโยม พระอาจารย์บอกโอ้โหนับถือน้ำใจเขานะนับถือน้ำใจชาวบ้านนะมาทั้งหมู่บ้านนะ ไม่ใช่ธรรมดานะโยมนะเฒ่าแก่ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กๆเล็กแดงคือต้องไปเกณฑ์เอาให้ได้100 คนนะโยมไม่ ถ้าไม่ถึง100 คนก็ไม่ได้ พระอาจารย์เลยแจกโยมไปคนละ20 บาท20 บาทพร้อมกับเสื้อตัวหนึ่งรวมๆพระอาจารย์ก็หมดไปเกือบ 30,000 40,000 ขอขายยังไง
มาแต่ไสแม่
ขายทีโทรศัพท์คอยเดี๋ยวบางคอยสิอัดไว้บางคนขายหน้าขายทีนี่ไปเดี๋ยว อันนี้มาขายที่มาขอพรได้กี่วันอ่ะ3 มื้อได้สำเร็จ เจ้าขอจังไหนบอกไว้เนาะ โอ้ สาธุเรียบร้อยเนาะ วันนี้ก็เลยมาร่วมบุญ 2,000 บาทสาธุมาขอที่ขอแค่3 วันสุดด้านหลังนี้สงสัยพระอาจารย์ดูหน้าดูตาสงสัยมาหาเงินซื้อที่เนาะ สาธุ ขอพรซื้อที่นะส่วนด้านโน้นก็เจิมยงเจิมยันปาตกขอ3 วันได้สำเร็จอ้าวสาธุ
ได้อาศัยดวงธรรมมาหนุนคำโซ ซอย ขอเชิญเด้อ ชาวผู้เฒ่าใหญ่น้อยที่มารวมขันห่วมงาน กราบนมัสการพระอาจารย์ริน กราบพระเถรานุเถระที่ได้มาในวันนี้ ปลื้มปิติจนว่าขนหัวตั้งได้มาลำถวายยอมือก้มกราบใส พระอาจารย์ริน ท่านได้อนุญาตให้ ย่อมือ น้อม
ครับ
นมัสการ ไม่น่า โอ้ยนา โอ้ ยละนา 10 นิ้วก้มลงกราบวันทา พระอาจารย์ริลท่านเมตตาในวันนี้ ปลื้มปิติจนว่าขนหัวตั้งเป็นบุญตามาพ่อทาน มานั่งเป็นประธาน ให้ลูกหลานสาธุชนทุกทั่วหน้าขมาน้อมกราบปานม สาธุการกราบก้มคนไหลลังอยากมาเห็น เป็นสะพานผลบุญในทรงหนุนได้มาพอ คนมาออกันเน่นมา จะเดินทางไกลหรือทางไกลได้เน้นอังท่านว่าไหลลังลน มาองตุ่มอยู่บนเดียว จิตใจเกี่ยวกับสโนคอยวันอยากมาหอดนับมือไว้จวนจ่ออยากควมงาน สาลือไปหลายหมู่บ้านทุกทั่วดันสารทิศจิตประสงค์อยากมาเห็นตั้งแต่ดนนานแล้ว บ่แม่นฝันไปแล้วเป็นความจริงทุกสิ่งอย่างทองฟ้าเปิดป้องทางได้มาพอจะพอเพ้น ถือว่าเป็นบุญล้นได้มาล้ำถวายย่อมือกลมกราบใส ใจสะทกใจสะท้านย่านข้าของปองสีล้ำ ถือเป็นบุญเลิศล้ำบ่มีสิ่งใดปานอยู่ในแดนจักรวาล กะแม่นละมีเพียงนี้ ขอให้สุขีมันเกษมสันพินยงยง ขอให้พระอาจารย์ริลท่านความเจ็บท่านยา ได้ ไปความไข่ กายมีโอ้ ย ย่อมือน้อม นมัสการ วินา โอ้ยนา โอ้ ยละนะ สาธุ สาธุสาธุ
โอ้เสียงดีเสียงดี สาธุ